สวัสดีครับ พวกเรามาอยู่ด้านบนครับ วันนี้ครับ นั่งในร่มครับผมเนาะกับบรรยากาศ การทำงานของทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานที่ บ้านหนองสะแรบ้านสะแร ตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างาน ขุดหนองครับผมเนาะ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เพิ่งได้คล่องหน่อยครับเพราะว่าเจอพายุฝนไป2 วันครับ วันนี้เริ่มจะเข้ารูปเข้ารอย ทางขึ้นสะดวกขึ้นมาหน่อยก็ ลุยกันครับผมเนาะ วันนี้ครับพวกเราลงทำการ2คันครับกับเจ้ารถขุด Mark Five แล้วก็ Mark Ten ฮะ แล้วก็รถ6ล้อดำพวกเรามีอยู่5คัน10ล้อ1คันครับผมนะ ลุยกันแต่เช้าครับ สู้กันสุดๆครับวันนี้เนาะ พวกเราจะให้จบครับสงกรานต์ต้องจบครับเนี่ยสงกรานต์ต้องจบครับ เลยชมบรรยากาศด้านบนครับอากาศ ร้อนครับผม นะ ผู้จัดการนี่โทรมาบอกว่าหอบหอบร้อนร้อนครับแต่ผมมารู้ความจริงครับไม่ได้ไปไหนนะครับ นี่ฮะ <laughs> ผู้จัดการพวกเราครับผม ทีมงานไม่มีฟันครับ ดูหน้าตาเหี้ยมครับผมมีหนวดมีเคราใส่แว่นดำ เนี่ยดูแล ทีมงานเราดูแลเรื่องของกระบวนการการขุดครับนะฮะ สายโหดครับ สายโหดของพวกเรา กำลังคุยกับสาวๆอยู่ครับ <laughs> ไม่รู้ว่าสาวคนนั้นเขาจะรู้ว่าทีมงานเขา มีฟันหรือเปล่าเหรอ ได้ ฮะ โอ้โหอาจารย์โดมครับ สบายสบายครับผม ดูครับเจ้ามักไฟกันนี้ไม่ได้หยุดเลยครับตักทั้งวันครับผมเนาะ ลุยทั้งวันตักทั้งวัน อัดกันทั้งวันครับผม ก็ไม่รู้จะคุยอะไรมากมายครับก็อยู่ที่บรรยากาศ เช่นเคยครับอยากให้ดูบริบทพื้นที่ของพวกเราว่าพวกเราทำงานเป็นยังไงมั่งครับเนาะ เพราะว่าที่ว่าล่าช้าก็คือเนี่ยพวกเราทำงานแล้วเจอเรื่องของพายุฝนครับ 2-3 ดอกแล้วครับตั้งแต่มาอยู่ตรงนี้โดนหลายๆดอกครับเรื่องของการทำงานครับก็เลยทำให้เราล่าช้าไปหน่อยครับเนาะ แต่ถ้าพายุหายแล้วพายุซาแล้วพายุไปแล้วผมว่าน่าจะ ไม่มีปัญหาครับน่าจะเร็วกว่านี้น่าจะดีกว่านี้ครับผมเนาะ เนี่ยจะพยายามเร่งรีบพยายามที่จะ จบให้เสร็จเร็วที่สุดครับ นะ จะให้เร็วที่สุดครับจะเคลียร์ ดินกองนี้เคลียร์ดินบ่อนี้ให้จบเร็วที่สุดครับเพราะว่าหน้างานพวกเรายังมี อีกหลายบ่อครับที่รอพวกเราอยู่ครับใกล้จะถึงหน้าฝนแล้วเนาะ งานเหลืออีกเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยวันนี้ให้ดู เจ้ามาร์คไฟทำงานแล้วกันครับเนาะ กับการขุดเจาะครับยืนบนหลังเสือครับ ขุดใส่ทั้ง10 ล้อและ6 ล้อครับ ทำตลอดครับคันนี้ไม่ได้หยุดครับ มีควันเล็กน้อยครับถือว่ายังใช้ได้ครับเจ้าหัวคอปเตอร์ครับผมเนาะ ช่วงนี้ทีมรถดำพวกเราก็ เต็มที่ครับ อยากจะไปอยู่กับคันไหนก็ได้ครับ อยากไปอยู่ Mark Five Mark Ten ก็ว่าไปเนาะ แต่ส่วนมากคนจะมา Mark Five กันมากกว่าครับนี่ สงสารคุณอาครับตักไม่ได้หยุดเลย เนาะ ที่จริงต้องไปคันใหม่ก่อนนี้กันเนาะมันจะได้คล่องกว่านี้ครับ รถดำไม่ต้องรอครับเพราะว่ารถเราเยอะแล้ว จะได้เสริมทับกันอีกครับผมเนาะ โอ้เพิ่งเย็นสบายครับผมบรรยากาศเย็นๆแล้ว สบายๆแล้ว มานั่งดูรถขุดกัน มาแล้วก็ไม่ได้กลับเลยครับก็อยู่ กันทั้งวันครับมาแล้วก็อยู่กันทั้งวันดูแลกันไปครับเอ้า ไม่ไหวครับไม่ไหวครับมา จะเสียตูดหรือเปล่าไป ลุย ไหวไหมไป เรียบร้อยครับ ไป ต่อไปจะเป็น ของอาจารย์วินครับเข้าเทียบท่าครับผม นี่ฮะ ผู้จัดการในธุรกิจเยอะครับมีสายเข้ามาเรื่อยครับผมเนาะ อ๋อ เนี่ย ชอบตรงไหนไปตรงนั้นเลยครับตามใจฉันเลยครับใครอยากอยู่ กับรถขุดคันไหนก็เลือกเอาครับผมเนาะ ชอบยังไงไปอย่างนั้นนะ ตอนนี้ฝั่งนู้นครับ เจ้ามาร์คเทนของเราครับทำการอยู่ฝั่งนู้นครับเนาะ ทางฝั่งนู้นก็ ขุดไม่หยุดเหมือนกันเพราะว่ารถดำเราวิ่งเร็วครับเพราะว่าเทใกล้ๆครับเทง่ายๆครับผมเนาะ ให้ดูกันครับ ตรงนี้ก็จะบังกองดินใหญ่นิดนึงครับ เพราะว่าตรงนั้นมันจะมีกองดินที่สูงหน่อยครับ มันเลยไม่สามารถเห็นรถดำได้เนาะ เรานั่งตรงนี้ก็จะเห็นเจ้า Mark Five ครับที่ชัดเจนหน่อยครับนะตรงนี้ครับ ทีมงานของพวกเราครับผมเนาะ มีเจ้า Mark Five คันหนึ่งครับ แล้วก็เจ้า Mark 10 แล้วก็ XCMG ครับ นี่ฮะ เสียงผู้จัดการครับ ผู้จัดการเสียงแว่วๆมาครับ ผู้จัดการพวกเรา ไม่อยากกลับบ้านครับ บอกว่าอยากอยู่บ่อมีความสุขครับผมเนาะ เนี่ยให้ดูแลเรื่องของการจัดการ control รถ จัดการบริหารรถนะ วันนี้ก็ได้เนื้องานพอสมควรครับ ดูไปแล้วครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้ฮะ อีกสัก 5 วันนี้ ผมว่าน่าจะดินเคลียร์ดินด้านล่างออกไปได้เยอะพอสมควรครับ แล้วว่าที่มีปัญหาเรื่องอย่างหนึ่งคือ พวกเรา เรื่องของขาดเขาเรียกว่าไงฮะ เรื่องของสถานที่เทครับ จะมีปัญหาหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันครับว่า พวกเราจะจัดการบริหาร ที่เทของเราได้ง่ายหรือว่าได้ดีขนาดไหนครับเนาะ ถ้าเทไกลก็อาจจะทำงานลำบากนี่ครับ เราเคยก็พยายามเคลียร์กองดินด้านบนให้รถไถดันตลอดเวลาครับ เพื่อที่จะเคลียร์ สถานที่ครับผมนี่คือสถานที่นะ